อื้อหือ
Ajumma.
พี่คะ
อืม
พี่มีอะไรอีกไหมอ่ะหนูจะกลับแล้วนะ
กี่โมงแล้วอ่ะ
เที่ยงคืนแล้วค่ะ
ฮะเที่ยงคืนเราจริงเหรอเนี่ย
ใช่
นี่หลับไปตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่เย็นแล้วพี่
จริงเหรอทำไม่ได้กินอะไรเลย
ทำอะไรกัน
อันนี้เราหลับไปตั้งแต่เย็นหิวอ่ะมันไม่ได้กินอะไรเลยอยากกินหมูปิ้งหาอะไรกินกัน
มันไม่มีขายหมูปิ้งอะไรตอนนี้ฉันจะหลับแล้ว
ทำไม่หาอะไรกินกันหิว
ไม่เอาดึกแล้วจุม่าบ้าปะเนี่ยถ้ากินมื้อเช้าอ้วน
อยากกินหมูปลาร้านะ
มันไม่มีขายมันดึกแล้วเขาขายตอนเช้าหมูปิ้งบ้าปะเนี่ย
งั้นทำกินเองก็ได้ ไป
เอ้ยทำไมแกต้องไปด้วยจะไม่ไป
ไป
อย่า
ไป ไปแกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอไงแกก็ต้องไปนี่นะ
แกจะมาทำตอนนี้เนี่ยนะอดเผยเธอเลยทำแต่เรื่องอะไรไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้
สุดท้ายพี่ก็ต้องไป
บ้า กลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักนอน พวกกระสือ ทำไมเข็มขัดไม่รัดเอ้า
ไม่เป็นไรอะ ไม่ค่ะไม่ได้เลย
อะไร อะไรของมัน
ไม่ได้ยังไง
อยู่ดีก็พุ่งมาเนี่ย
ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไม่มีอะไรจะฮอตฮิตไปกว่าหมูปิ้งปลาร้าอุปกรณ์นะคะก็มีน้ำมันหอยน้ำปลาร้าซีอิ๊วขาวข่าตะไคร้มะกรูด
หอมแดงพริกแห้ง
กระเทียมน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลธรรมดาปลาร้าเป็นตอนๆมะขามเปียกน้ำปลาซอสหอยนางรมตะเกียบ ไม้เสียบลูกชิ้นเราจะมาเริ่มทำหมู เอาแล้วหมูเราอะ หมูแล้วอะเรายังไม่มีหมูเลยไปซื้อหมู เริ่มแรกนะคะเราก็จะมาหั่นเนื้อหมูหมูที่เราใช้นะคะก็คุณภาพดีค่ะเป็นหมูคุโรบุตะสันคอ
โอ้ยกินจริงเหรอดึกแล้วนะ
ไม่ นี่นี่ปลาร้าเป็นตอนเลย
เหรอ
อือ
นี่ไงฉันท้องเสียนี่ไง
ยังไม่ได้กิน มันหมูค่ะมันต้องแทรกด้วยนี่
มันบางแล้วบาง
มันมาขนาดไหนอ่ะ นี่หรอ
บางไปไอ้บ้า
ก็จะมาเริ่มหมักหมูกันค่ะเริ่มเลยนะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลย โป๊ะ
จริงเหรอกินหมูย่างขนาดมันผัดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ อืม ปลาร้า
มันดูนัวจัง
ใส่เยอะๆจังแล้วสูตรเขาให้ใส่แค่ช้อนเดียวอ่ะ
เขาเพิ่มดิ
เพิ่มเองได้เหรอ
เป็นรสมือเราค่ะ
เป็นรสคืออะไร หมักหมูของเรานะคะไว้สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยเหรอคะ กลับไปนอนกันได้ไหม
เฮ้ย สองชั่วโมงผ่านไปแล้วหมูหมักของเราก็
อ๋อดำแล้ว
อื มกิน
หอม
หอมปลาร้ามากๆเลยก็จะเอาไม้ของเราเนี่ยที่แช่น้ำเอาไว้เนี่ยเสียบกับหมูค่ะที่ต้องเอาไม้แช่ไว้นะคะรู้เปล่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนที่เราไปย่างมันจะได้ไม่ไหม้ไง
จะบ้าหรือไงเพราะว่าถ้าแช่น้ำไว้อะมันจะทำให้เสียบหมูง่ายค่ะ เสียบหมูลงไปเลยนะคะเสียบเหมือนถักผ้า เนี่ย แปลกไหม
อืมมันแฝงแต่อันแรกแกละห้อยมาเป็นไส้ติ่งเชียว
อาชีเตรียมเตารอเลย
ถ้าอยู่เรื่อง อุ้ย
เพราะมันไม่ยากมันเหมือนการแบบ มันเหมือนการทอผ้าเบาๆ เป็นไรพี่
เล็บฉีก
เออ ไป นี่นะคะแล้วก็หัก ไม่ขาวว่าไงขายได้เลยปะ
ขายได้เลยพี่แต่น่าจะขาดทุน
ทำไมอ่ะเยอะ
หนาเชียว
ระหว่างรอจุมม่าทำหมูนะครับเราก็ต้องมาทำเตาถ่านเราจะกระดาษ ยัดไปข้างในหน่อยแล้วกัน
หมูปลาร้าฉ่ำๆมาแล้วอืมฉ่ำมากพร้อมย่างครับ
ไม่มีความสู้ซ่าเหรอวะ
ตอนนี้นะคะเหมือนเตาของเรายังไม่ร้อนนะคะแต่อากาศร้อนมาก
ร้อนจริง
ร้อนหมดเลยอะ
ยุงด้วยเนี่ยมาทำไมตอนคืนฮะ
ร้อน
เป็นไร
ฮะ
โอ้โหชัดเลยหัวเหม็นจังผมแกเหม็นมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
เพราะฉันย่างหมูป้ามีก็ทำหมูปลาร้าแถมยังไม่ได้สามมาทั้งสองอาทิตย์
ไม่อยู่แล้วทุเรศน้ำหนึ่งมันเหม็นมากไปใส่อย่างนี้นะ
แต่ตัวเนี้ย
เออไปเลย เหม็นมากเลยแกโอ้โหเหม็นอย่างเงี้ยเกรงใจชาวบ้านชาวช่องบ้าง
จะบอกว่าตอนนี้นะคะเขามีปัญหาผมร่วงไปตั้งแต่เขาอะไปทำสีเยอะๆอะอยากทำสีสวยๆสีชมพูสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยสีแบบนี้นะคะมันต้องไปเติมบ่อยๆอะมันเลยเป็นสาเหตุที่เขาอะผมร่วงโดยไม่รู้ตัวจนเขาได้มาเจอตัวนี้ค่ะ นี่ Dove Micellar Anti Hair Fall ขวดสีม่วง ตัวนี้นะคะเพื่อนแนะนำมาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบดัดหนีบย้อม หรือทำกิจกรรม outdoor ที่ทำลายเส้นผม เป็นสูตรใหม่จาก Dove Micellar เขาบอกว่ามีแคลเซียม complex ด้วยนะ ยาสระผมมีแคลเซียมคือล้ำมาก ปกตินะคะ เราก็รู้กันว่าแคลเซียมอ่ะมันจะแบบช่วยบำรุงกระดูกป่ะแต่รู้ไหมคะว่าแคลเซียมอ่ะมันมีประโยชน์ต่อเส้นผมด้วย เนื้อแชมพูนะคะมีสีม่วงพาสเทล เป็นเทคโนโลยี micellar ช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะสระผมยังไงให้ชุดไม่เปียก หน้าก็ต้องไม่เปียก เงยหน้าไม่ได้เลย
แชมพู ทำไมจะลำบากขนาดนี้
แชมพูเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องตามด้วยครีมนวด ถึงจะได้ผลดีที่สุดค่ะ นี่เป็นการสระผมเพื่อจะไปกินหมูปลาร้า อืมทุกคนผมนุ่มแล้วก็ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ หอมมาก เดี๋ยวจะสางผมให้ดู นี่ อืมผมไม่หลุดร่วงแล้วนะคะ นี่ไม่มีติดมือเลย ของดีแบบนี้ต้องไปจัดกันแล้วค่ะ เพราะตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ต้องมีอ่ะจริงๆ ของมันดี ระหว่างนี้ทัชชี่กำลังปิ้งหมูอยู่นะคะ เขาก็จะมาทำน้ำจิ้มค่ะ แจ่วบอนเนาะ
แจ่วบองแจ่วบองเหรอ
แจ่วบองแจ่วบองบอง
ใช่เหรอ
แจ่วบอง เริ่มแรกนะคะ เราต้องมาคั่วพริกกันก่อนค่ะ คั่วกระเทียมค่ะ หอมแดง ตะไคร้ค่ะ ค่ะ ใบ นี่เริ่มหอมแล้ว เราก็คั่วทุกอย่างเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ นี่ นี่นะคะปลาร้าเป็นต่อนๆของเราเราจะมาลองแกะ นี่วิธีการแกะถุงแบบขี้เกียจ
หอมจัง
ทำไมกลิ่นไม่เหมือนปลาร้าที่เรากินปกติเลยอะ
นี่หมูมาแล้ว
เฮ้ย ดูดีอะว้าวมันดูดีจังวะสีเสือมันแบบมันได้อะทุกคนปลาร้า
เออ ฝีมือฉันนั่งย่างตั้งนาน
เราจะมาทำตัวน้ำจิ้มแจ่วบ้อง
แจ่วบอง
แจ่วบอน
มองบ้าเลยวะ
เดี๋ยว
แจ่วบอน
บอง
ฮะ
บอง
บองน้ำจิ้มแจ่วบองบองแปลว่าอะไร
ไม่รู้ได้ไงวะมองก็แบบว่าทำตัวติ๊งตองอะ
มันเป็นบองเราก็เอาที่เราคั่วใส่ลงไปเลยค่ะ
ทำไมมันหอมจังวะเนี่ยนี่แค่คั่วเองเหรอ
เอ้ยอาจิมมาคั่ว
ทำไมผมแก
ให้ดม
หอมเหลือเกิน
จับด้วยนุ่มไหม
ไปสระผมบ้างดีกว่าเมื่อกี้ ย่างหมูจะเป็นอย่างนี้เลย
เลยค่ะบอกว่าปลาร้าไม่แน่ใจว่ามันต้องไปต้มก่อนหรือเปล่าก็เลยไม่กล้ากิน
เอออย่าอย่าท้องเสีย
เพราะว่ามันมาเป็นตัวตัวอย่างนี้เลยทุกคนเขาไม่รู้ว่าตอนทำน้ำจิ้มอ่ะมันต้องไปต้มไหมอะค่ะ
เอออย่าใส่เลยอย่างเงี้ย
อันนั้นนะคะเราจะใช้ปลาร้าขวดเหมือนเดิมเขาใส่น้ำปลาร้านะคะสองคัพอะ เชอะ ก็จะปั่นมันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะหมูปลาร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็
ไม่ได้กลิ่นปลาร้าเลย กลิ่นแต่หอมเดิฟ
ขายเก่ง
แต่ประจานผมแล้วแหละ
นี่นะคะคือน้ำจิ้มของเรา อือหือ
มันรัวมาก เป็นยังไง
เฮ้ย
ฝีมือการย่างหมูฉันเป็นไงไหม
เข้มข้นมากอร่อยมากแซ่บมากหมูปลาร้าก็ดีอ่ะ
อืมอืมปลาร้าแน่นๆเน้นๆ
ปลาร้าแซ่บมากเลยเนาะเหมือนซอสปลาร้าเข้มข้นอ่ะ
อืมหมูเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะ
จริงเหรอ อืมดีอ่ะ ขอบคุณครับครับ
คือหมูอย่างเดียวอะมีความแบบว่าจุซซี่ของน้ำที่เราหมักไป
อืม
หวานละมุนหอมนัวนัวมันมันมันกินหมูที่แบบว่าเป็นสเต็กเนื้อหมูสเต็กอะ
หมูนุ่มมากเลยนะคะแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากๆเลยหมูปลาร้าฝีมือเขากับหมูปลาร้าที่แกกินปกติ
อันนี้เอาไปเลยสิบเต็มสิบ
จริง จริงเหรอ
นี่เป็นหมูย่างที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมา
เฮ้ยดีใจอ่ะไม่ผิดหวังที่หิวตอนดึก
ถ้าคนที่ชอบกินรสจัดจ้านจะตอบโจทย์มากแต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบกินแบบเค็มๆอ่ะชอบกินแบบว่าเอากลิ่นเอาเค็มน้อยๆก็รสปลาร้ากับน้ำเปล่าใช้ได้ใช้ได้ ทำไม่ยากนะจริงๆแล้ว
แหม ทำอะไรบ้าง
ย่างคนเดียวนะเหนื่อยด้วยเหงื่อเต็มหน้าเลยตอนกลางคืนจุดเตาถ่านก็เหนื่อยแล้ว
เก่งเก่งเก่งนี่ค่ะลอง กินน้อยจัง กินน้อยมาก
ชิม เรียกว่าชิม
เป็นไง
เปิดร้านพี่ อะไรหรอ
เปิดร้านขายหมูกับปลาร้า
ตอบง่ายๆอ้าวตอบทำไม โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขาเนี่ยมาหิวดึกพาอาชีพไปทำอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย
พอเถอะฉันเหนื่อยเนี่ยฉันเหนื่อย
วันนี้ก็เป็นเมนูไทยๆนะคะที่ปกติเขาไม่ค่อยได้ทำปกติทำแต่ของหวานนะคะวันนี้ก็เฮ้ยโคตรอร่อยเลยถ้าใครอยากทำนะคะก็ไปดูสูตรกันได้นะคะและถ้าใครนะคะอยากมีผมสวยไม่หลุดร่วงง่ายนะคะก็ต้องนี่เลยค่ะ Dove Micellar Anti Hair Fall
หอมขึ้นมาทันตาเห็น
หอมติดทนนานด้วยนะคะ
นมหัวฉันนี่
ไปสระผม
เอาโดบมา
อยู่เป็น